สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องโยวินวันนี้น้องจะมาวิ่ง
น้องอะไรคะ
น้องมิน
น้องน้ำรินจะมารีวิวอะไรคะ
ไอเดมรถออนดิน
ไหน นี่ ไอติมรสโอวัลตินใช่ไหมคะ เรามาแกะกันเลยเนาะ
โอเค
จะอร่อยเหมือนที่เราทำเองไหมนะ
โอเค
ลองก่อน วิ
ไหน
นี่ เดี๋ยวแม่แกะให้ดูโอ้ ว้าว
ว้าวไอแคนดี้
โอ้โห น่ารับประทานมากๆเลย ไหนลองกัดดูซิ เป็นไอศครีมดัดแปลงรสไวท์มอลต์ผสมช็อกโกแลตมอลต์และเคลือบด้วยช็อกโกแลต อุ๊ย โอ้โห มีเสียงกรอบด้วย อร่อยไหม เป็นยังไง
อร่อย
อร่อย
แม่ชิม
ให้แม่ชิมเหรอ อร่อยค่ะ อร่อย หวาน กลมกล่อม แบบละมุน ช็อกโกแลต โอวัลติน
แม่ก็หิวหรอน้องมินแบ่งให้แม่
โอ้ขอบคุณนะคะ แม่หิว น้ำรินก็แบ่งให้แม่เหรอลูก อุ๊ย น่ารักจังเลย น้องรินจะกัดให้ฟังนะคะ
เย็น
อ๋อ เย็นกัดไม่ไหว เยี่ยม
ไปไม่ไหว
เอา จานมาวางให้
ข้างในลายแบบนี้ด้วย
ไหนลายๆแบบไหนคะ นี่ใช่ไหมคะ อร่อย
จิ้มจิ้มนม
ชอบไหมคะ
ชอบ
ชอบ โอเค วันนี้แม่อุ้ยกับน้องรินไปก่อนนะคะ ฝากอะไรคะ
ขอกดติดตามช่องด้วยนะคะ
เพื่ออะไรคะ
ในเพื่อกำลังใจ
เพื่อเป็นกำลังใจใช่ไหม บ๊ายบาย